โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะประดุจดังร่มคันใหญ่ที่ได้ นะให้เราได้ชุ่มฉ่ำด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับให้เราได้รู้จักพอก็สุขทุกสถานขยันหารักษาดี คบกัลยาณมิตรเลี้ยงชีวิตให้พอสมควร นี่เป็นพระพุทธพจน์ เป็นปรัชญาเศรษฐกิจในทางพุทธศาสตร์ เราเชื่อมั่นแล้วก็ดำรงอยู่ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ว่าเรามีชาติศาสน์กษัตริย์ และมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นพุทธมามกะทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก นะครับพระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงเป็นพุทธมามกะ และก็ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกที่จะยอยก ดังที่ปฐมบรมราชโองการในรัชกาลที่หนึ่ง ก่อนสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะครับที่พระองค์ท่านได้โปรดนะครับ แต่เป็นปฐมบรมราชโองการนะครับ